ครับวันนี้ผมหมอยะชัดเจนจากเพจถอดครุยลุยสวนนะครับได้มาอยู่ที่สวนพี่เพนพี่หน่อย ที่จันเขลมนะครับเป็นแปลงทุเรียนที่ผมจะจัดการเล่าเรื่องการทำสารแพคโคบิทาโซน ในฤดูกาลนี้โดยผ่านสวนนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับตามมาดูแปลงทุเรียน ที่เพนพี่เพนพี่หน่อยได้ทำสารไปตั้งแต่วันที่สิบเก้ามิถุนายนหนึ่งชุด แล้วก็ยี่สิบหกมิถุนายนอีกหนึ่งชุดนะครับเดี๋ยววันนี้ผมหมอยะจะพาไปดูอะไรบ้าง ฝากติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่สวนของพี่เพนพี่หน่อยก็ตามที่ผมบอก เอาไว้นะครับว่าปีนี้ ผมหมอยะจะเล่าเรื่องการทำทุเรียนนอกฤดูโดยการใช้สารแพคโคบิวทาโซ ผ่านทางสวนพี่เพนและพี่หน่อยนะครับ แปลงนี้นะครับทุเรียนของพี่เพนและพี่หน่อย มีการทำสารโดยแบ่งออกเป็นสองรุ่นนะครับก็คือรุ่นวันที่สิบเก้า กับรุ่นวันที่ ยี่สิบหก นะครับ มีการผูกเชือกไว้ที่ต้น เพื่อแบ่งแยกนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับทำสารไปวันที่สิบเก้ามิถุนายนนะครับวันนี้ผมตามเข้ามาดูเรื่องของการพัฒนาตาดอก และการทำงานของสารที่ระบบรากนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ครับ อันนี้คือสารของต้นทุเรียนที่ได้รับสารแพคโคบิวทาโซไปเมื่อวันที่ สิบเก้ามีนานะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองกรกฎาคม ให้ให้สังเกตดูรากนะครับรากเขาจะอ้วนๆปมๆนะครับ ให้ดูนะครับ มีความชัดเจนสวยงามนะครับแปลงนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูลักษณะของตาดอกนะครับ รอสักครู่นะครับ มาดูแปลงพี่หน่อยนะครับ ซึ่งตอนนี้มีการฟอร์มตาดอกแล้วนะครับหลังจากทำสารไปเมื่อสิบเก้ามิถุนา มีฝนตกตลอดนะครับ นั้นแปลงนี้การจัดการในช่วงนี้นะครับหลังทำสาร สามสิบวันก็คือการดูแลไม่ให้ตาดอกมันฝ่อ วันนี้เลยเข้ามาติดตามดูนะครับ ตาดอกพี่หน่อยยังไม่ฝ่อนะครับยังอยู่ในการพัฒนาที่ดี แขนงนะครับแขนงในต้นพี่หน่อยก็ยังไม่ได้แต่ง นะครับ ก็เรียกว่ารอ รอให้อากาศมันมันแห้งนะครับให้ความเครียดมันเข้าแล้วก็จะ ตัดแต่งแขนงนะครับเป็นการเพิ่มความเครียดไปในตัว เพื่อให้ทุเรียนออกดอกได้ดีนะครับ นั้นในการทำสารนะครับ หรือทำทุเรียนนอกฤดูในช่วง ฤดูฝนสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับหลังทำสารไปแล้วยี่สิบวันก็คือการดูแล ไม่ให้ตาดอกที่พัฒนาแล้วฝ่อหายไปหรือเปลี่ยนเป็นตาแขนง การจัดการต้องใช้อะไรทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวติดตามใน อี พี นะครับ ครับลักษณะของฟอร์มตาดอกของทุเรียนทำสารของแปลงพี่หน่อยพี่เพนนะครับ ที่ทำสารไปเมื่อสิบเก้ามิถุนา จะเห็นการพัฒนาเนี่ยค่อนข้างจะออกมาเยอะนะครับ ในกิ่งที่มีการแตก นะครับแตกเป็นง่ามนะฮะ ตรงนี้จะเห็นชัดเจนนะครับ ครับนี่คือตาดอก ของต้นที่ได้ทำสารไปเมื่อวันที่สิบเก้ามิถุนายนนะครับของสวนพี่เพนพี่หน่อยนะครับ หลายคนสงสัยว่าจะดูอย่างไรว่า ตาดอกใหม่ หรือเป็นตาดอกเก่า ฟอหรือไม่ฟอนะครับวิธีการนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับก็คือเอามือเนี่ยฮะ เอามือจับไปที่ดอก นะครับ แล้วก็บี้เลยครับถ้าบี้เป็นฝุ่น ก็คือตาเก่า นะครับแต่ถ้าหากว่าเราจับได้บี้นะครับไม่เป็นฝุ่นนะครับแข็งกระด้างนะครับ อันนี้คือตาดอกใหม่นะครับ เช็คกันง่ายๆแบบนี้นะครับ ครับสำหรับสภาพใบของสวนพี่เพนพี่หน่อยนะครับ นี่ วันนี้หลังจากฝนตกผ่านไปนะครับก็มีแสงแดดจ้านะครับพอแดดจ้านะครับสิ่งที่เห็นก็คือใบเนี่ยนะครับ มันจะเขียวเข้มเป็นมันเงาเลยนะครับอันนี้คือความสมบูรณ์ นะครับความสมบูรณ์ของอาหารที่มีอยู่ในต้นนะครับที่พร้อมจะออกดอกนะครับ